ไปเที่ยวปีนี้ร้องเพลงม่วนๆเขาเล่นเลยเด้อค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวพาแม่ฟ้องคือเก่า
จ้า มาเด้อกินข้าวบัดพี่น้อง
พาน้องไม่ฟ้อง
หลังจากเฮ็ดกิจกรรม เรียบร้อยเฮาก็มากินข้าวนำกันบัด
แม่นค่ะ
ต่างมากินข้าวป่าต่างมากินข้าวโฮมกันเนาะมันจั่งแซ่บ
จ้า
เนี่ยเป็นกับข้าวอีสานบ้านเฮาสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นึ่งปลา ออมอันนี้สิแม่นออมหยังเนาะออมไก่บ่ออมไก่ นึ่งปลาลวกผัก ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งนี่แซ่บแซ่บมักเผ็ดหรือมักบ่เผ็ดตำบักหุ่ง
รสนี่ละพอดี
พอดีเนาะอันนี้แม่นหยังเนาะนี่
แก้วค่ะคุยได้สบาย
แก้วโอ้แก้วปลาแดก
แก้วก็คุยได้สบาย
แจ่วปลาแดกตอนแซ่บๆกินข้าวโฮมกันพี่น้อง แซ่บบ่จ้าแซ่บบ่
แซ่บค่ะแซ่บอาจารย์แม่แซ่บ
อาหารถูกปากบ่
แซ่บแซ่บมาเด้อ
ถูกครับ
กินข้าวแซ่บ
ข้าวเหนียวคือเก่านี่แหละเนาะ
ตำฮง
กินข้าวเหนียวตำบักหุ่ง อาหารนี่คันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานี่ขาดตำบักหุ่งบ่ได้พี่น้อง
ขาดตำบักหุ่งบ่ได้เลยล่ะ
โอ้โทษโทษโทษจ้ะ เอากินแซ่บๆเด้อ มาโฮมกันจังซี่กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เนาะกินหลายๆคนแซ่บเนาะ
แซ่บจ้า
กินหลายๆคน อันนี้ โรงเรียนเฮา56คนมีผู้ชายอยู่4คนพี่น้อง
แต่ว่าไปบ่ได้เด้อได้อยู่เด้
มีนักเรียนชาย
ได้อยู่เด้
เอาคือได้
โอ้ยเฮ็ดเองของหันเนาะ
โอ้ฝีมือดีเนาะ มีนักเรียนชายอยู่ สี่ท่านสี่คุณตา สี่คุณพ่อ
กิน ขนาดกินข้าวยังบ่มีไฟยิ่งมาแก้มเลยก็จะว่ามานั่งใกล้เลย
แยกตัวออกมาข้างนอกแยกตัวออกมาส่วนตัว
โอ้เดี๋ยวว่า ได้
อันนี้แม่ดอกบักตบนี่แม่ล่ะ
ครับ
เนาะคักได้นี่
แซ่บ
กับแก้ว อันนี้แก้ว
แซ่บเยอะ
แก้วปลาแดก
ทำหูก็แซ่บ
ปลาแดกตอน ตำบักหุ่งก็แซ่บ กินนำกันจังซี่ล่ะมากินข้าวถือว่ามากินข้าวปลาซะเนาะ กินข้าวปลานำกัน
ครับก็ได้มาพบปะสังสรรค์เนาะดีอยู่
พบปะสังสรรค์มาผ่อนคลาย
ดีกว่านั่งอยู่เฮียน
อยู่แต่บ้านหลายก็เซ็งเนาะ
ครับ
จ้ะ จังใดแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
เมนูใดถูกปากกว่าหมู่มื้อนี้
แซ่บเบิดซุแนวเลย
แซ่บเบิดทุกเมนู แต่แนวแซ่บๆพี่น้อง คันได้มากินข้าวนำกันแล้วมันแซ่บโลดเนาะ แซ่บแซ่บ
เขาจ้า
แซ่บ
นึ่งปลาแซ่บแห้ง ลวกผักเออนึ่งผักก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บเบิด
นี่แม่ เนาะผักอันนี้แม่ไปได้มาแต่ไสคือโพดแต่นี่แม่เป็นตาแซ่บนี่
ดอกผักหยัง
ดอกผักตบ
โอ้ดอกผักตบ
ดอกผักตบ แม่ครัวก็เป็น คณะกรรมการเป็นแม่ครัว
มาเด้ออาจารย์แม่เอ้ยมากินข้าวนำกัน
จ้าเอาเลยจ้า
แซ่บ
กินเลยจ้า กินแซ่บๆเลย
แซ่บ
โรงเรียนผู้สูงอายุ คือจำแต่ปลาแดกแต่เนาะเป็นจังไดแซ่บบ่ปลาแดกนี่
แซ่บแซ่บประเดี๋ยว สีกแม่งแซ่บอีหลี
โอ้ยคักเป็นตาหน่ายแล้ว ข้าวเหนียวกับสีกปลาแดกกินจ้าเดี๋ยวก็กิน
บ่ทันได้บ้าง สีกแม่งแซ่บ
เอาจักคลิปก่อนยังสิกินนะ
แซ่บ ผักกับแซ่บค่ะ มันสำมวน
ถ่ายรูปแล้วกินได้ ถ่ายรูปซะก่อน ถ่ายไว้ ซะก่อน
มากินมากินมาไปกิน
สิได้รู้จักว่า เรียนเที่ยวนี้กับข้าวเฮาแม่นหยังเรียนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เนาะเฮาได้หยังกินแหน่
ตำบักหุ่งทั้งสามแล้ว
มีตำหุ่งตลอดบ่
แรกตำบักแตง
เนี่ยผิดแล้วเด้เจ้า
อาบ้านบักหุ่งอะไรเด้อ
คือบ่กินจ้ะ
กินอยู่จ้ะ
เป็นไดถืกปากบ่มื้อนี้
แซ่บค่ะ มาเอาละบ่
เอาเลยจ้ะ ตำบักหุ่งเผ็ดบ่มื้อนี้ ยายเหลา
ถามพุ่นเด้อ
บ่ทันได้
ถามพุ่นเด้อ
เออ
ค่ะ
กินแจก
แต่รบกวนเวลานิดนึง
แจ่วแซ่บแม่นบ่
แจ่วแซ่บ
คือวันพฤหัสที่ถึงนี่จะเป็น
คุยเอา
ค่ะที่สี่นะคะสำหรับการเรียนของเรา
นี่ต้องจังซี่เนาะ
วิชาของวันพฤหัสนี้ก็จะเป็นวิชาชีวิตและสุขภาพนะคะการออกกำลังกาย อารมณ์ในการเข้าจังหวะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะแม่วันพฤหัสสิมานี่ ใส่กางเกงดีกว่าเนาะหนูว่าเนาะ ค่ะเพราะว่ามันอาจจะได้ฉีกแขนฉีกขาอยู่
นี่แมงโก้มันตามยายเหลียวมาเด้นี่
ค่ะ
แมงโก้
สะดวกก็เป็นกางเกงอยู่ก็เนาะแม่เนาะค่ะมือนึงคือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกะเดี๋ยวหนูติดต่อไปทาง
แซ่บแซ่บ
หมู่บ้านเขามีหัวหน้า
ขาดเหลือหยังก็เอิ้นเอาเด้อ
มาจ้ะมาจ้ะมาโทรของแม่หัวหน้าแต่ละหมู่บ้านก็ได้มาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณหลายๆแซ่บบ่เนาะแม่มื้อนี้แซ่บบ่ค่ะกับข้าว
จ้า
แซ่บอยู่เนาะแม่เนาะตำบักหุ่งเผ็ดบ่ พอดีเนาะค่ะ แม่เก๋แซ่บบ่แม่เก๋ ค่ะแก้วแซ่บบ่ล่ะแม่ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณไปทางแม่ครัวเพิ่นนำค่ะ ผู้หนึ่งผู้เฒ่าอยู่บ้านพุ้นนะ ผู้เฮ็ดให้ก็ได้ กวนแต่เพิ่นทุกปีเลยมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นคาบที่ 3 ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับก็เป็นการฝึกอาชีพแบบหนึ่ง คือจั่งที่ลูกบอกเว้าไว้ตั้งแต่เช้านี่ล่ะ ก็คือถ้าเฮานำไปใช้ปรับเปลี่ยน ก็สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมได้เนาะ คือจั่งคุณแม่คำนุ่น แม่คำนุ่นเซ็งตากแดดเนาะแม่เนาะ ใบหนึ่งเพิ่นก็สิได้กำไรอยู่ 50 บาท เพราะฉะนั้นแล้วก็บางคนก็บอกว่า โอ้ย อยู่ซื่อๆ แม่บ่มีหยังเฮ็ดเนาะลูก
แม่แก้มบ่กินบ่
ถ้าสนใจนะคะ สนใจอยากได้ตะกร้าแบบนี้มันก็ใช้ได้โดนนะแม่ รู้สึกว่าสิทนอยู่ดอก เพราะฉะนั้นแล้วก็ติดต่อได้ทางคุณแม่คำนุ่นกับแม่สีเนาะ แม่สี
กินเลยจ้า
โอ้
คำใหญ่ๆ จังแซ่บ
คือสิทนค่ะ แบบใส่ปากแม่ที่บ่ละแม่สี ถ้าอีแม่สีปทุมชัยเด้อแม่ ถ้าสมมุติว่าแม่ท่านใดเนาะ อยากเรียนรู้ อยากเอาไปเฮ็ดเป็นประกอบอาชีพจังซี่ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ค่ะ
มา มา
ค่ะ เพิ่นว่าเนาะ ก็เป็นตัวแทนของเพิ่นเนาะแม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นจะกินข้าวอยู่ เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้ลูกใภ้ลูกเขย หรือว่าจะเป็นเทศกาลหรือว่าสงกรานต์สิมานี่เนาะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้สูงอายุ
เอามา ขอเวลากินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำเขาเจ้าก่อน
บ่แพงค่ะ